สุดท้ายแล้ว
อะไรวะ
แกมองอะไรวะ
เปล่าเปล่าพี่มองคนหล่อ
เออนั่นมันแน่นอนอยู่แล้ว
คุณจะบ้าหรือไงเขาเพิ่งทำไอติมเราตกนะ
แล้วคุณจะให้ผมทำไง
ก็ปกป้องฉันสิควาย
กูโดนด่าควายอีก เฮ้ยไอ้สัตว์
เออนี่แก เมื่อกี้แกว่าอะไรนะ
ชิบหายแล้วไงทีนี้เอาไงต่อ
เดี๋ยวฉันเคลียร์เองฟังนะไอหมีควายแฟนฉันบอกว่าจะเตะก้นแก
เหี้ยแล้วไง
เด้เด้เด้ฉันไม่ได้พูดกับเธอนะหุบปากซะอีดอก
แรงถ้าเธอไม่สู้กับมันนะเราเลิกกัน
กูยอมเลิก
ฉันเกิดแล้วว่าคุณจะต้องไม่สู้เพื่อฉันคุณมันเป็นแบบนี้ตลอดรู้ตัวไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นที่รักก็ได้ผมจะสู้เพื่อคุณถือไว้
กระทืบมันเลย
โอเค เอาไป
สู้เขานะคะที่รัก
นี่ฟังนะ ฉันอยากให้นายช่วยแกล้งแพ้ให้ฉันหน่อยนะได้ไหมขอร้องล่ะ
กูจะพูดยังไงกับมึงดีนะกลับไปหาแฟนของมึงซะฮะเข้าใจไหม
อ่าโอเคโอเคโอเค ที่รักเขาบอกให้ผมกลับมา
ไปสู้
แม่งสั่งกูจัง เฮ้เพื่อนฉันขอโทษด้วยนะแต่ว่าเราต้องสู้กันแล้ว
เอองั้นเอางี้ฉันให้แกต่อยฉันก่อนมาเลย
โอเคโอเคเออขอหนึ่งนาทีนะ ช่วยจับให้หน่อยสิ
เออเออเออ
อ่าห้าเจ็ด